สวัสดีค่ะทุกๆท่านค่ะ อี พี นี้นะคะจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพระราชธิดาองค์แรกของรัชกาลที่ห้านะคะ ซึ่งเกือบจะถูกใส่หม้อถ่วงน้ำตั้งแต่ประสูติ ฉีกน้ำคร่ำจึงเห็นว่ายังหายใจนะคะ เรื่องราวมีอยู่ว่านะคะ ในปีพศสองพันสี่ร้อยสิบ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงสู่ขอคุณแพร ธิดาวัยสิบสามปีของพระยาสุริวงศ์ไวยวัฒน์และเป็นหลานปู่ของเจ้าพระยาศรีสุริยวงศ์ มาเป็นสะใภ้หลวงในสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ หลังจากนั้นอีกสามเดือนคุณแพรซึ่งต่อมาก็คือ เจ้าคุณพระประยุรวงศ์ เจ้าคุณจอมมารดาก็ได้ทรงครรภ์จึงต้องหาที่คลอดพระหน่อใหม่ เพราะพระตำหนักสวนกุหลาบที่ประทับในพระบรมมหาราชวัง ตามราชประเพณีจะประสูติ ในพระบรมมหาราชวังได้เฉพาะพระราชโอรสธิดาของพระเจ้าแผ่นดินเท่านั้น พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดเกล้าให้ไปประทับที่พระราชวังนันทอุทยาน ฝั่งกรุงธนบุรี ริมคลองมอญ ให้เจ้าคุณพระประยูรวงศ์และเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์ไปประทับรอคลอดที่นั่น ในขณะนั้นเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์มีราชการต้องเสด็จมาช่วยพระราชบิดาที่บรมมหาราชวังเป็นประจำ บางครั้งก็ต้องเสด็จกลับข้ามแม่น้ำในเวลาค่ำ บางวันน้ำลงคลองแห้ง ต้องทรงไต่สะพานไปตามริมคลอง กว่าจะบรรทมได้ก็จวนดึก พอเช้าก็ต้องเสด็จข้ามมารับราชการทุกวัน เจ้าคุณประยุรวงศ์ ทรงครรภ์ได้เจ็ดเดือนก็ประสูติพระราชธิดา ซึ่งเป็นพระราชธิดาองค์แรกในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว สมเด็จ พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมดำรงราชานุภาพ ทรงนิพนธ์ไว้ในประวัติ เจ้าคุณพระประยุรวงศ์ ตอนประสูติ กรมขุนสุพรรณภาควดีไว้ว่า เมื่อประสูติพระองค์ยังอยู่ในกระเพาะ หมายถึงถุงน้ำคร่ำที่เป็นกระเพาะห่อหุ้ม หมอและผู้พยาบาลพากันเข้าใจว่าสิ้นพระชนม์เสียแล้วแต่ในครรภ์ ให้หาหม้อขนันจะใส่เอาไปถ่วงน้ำตามประเพณี หากเจ้าคุณตา พระยาสุริยงไวยวัฒน์อยากรู้ว่าเป็นพระองค์ชายหรือพระองค์หญิง ให้ฉีกกระเพาะดู เห็นยังหายพระทัยจึงรู้ว่ามีพระชนชีพอยู่ จึงช่วยกันประคบประหงมเลี้ยงมาจนรอดได้ เมื่อพระหน่อประสูติแล้วสิบห้าวัน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ต้องตามเสด็จพระบรมชนกนาถไปทอดพระเนตรสุริยปราคา หมดดวงที่ตำบลว่ากอ แขวงเมืองประจวบคีรีขันธ์ ทรงมอบเจ้าคุณ พระประยุรวงศ์กับพระหน่อให้พระยาสุรวงศ์กับท่านผู้หญิงอิ่มเป็นผู้พิทักษ์รักษาอยู่ทางนี้ เสด็จไปสิบเก้าวันกลับมากรุงเทพเมื่อวันศุกร์เดือนสิบขึ้นเก้าค่ำก็พาเจ้าคุณประยุรวงศ์กับพระหน่อย้ายเข้ามาอยู่ในพระตำหนักสวนกุหลาบตามเดิม พระราชธิดาองค์แรกของรัชกาลที่ห้านี้ก็คือ พระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ ซึ่งเป็นพระราชธิดาองค์โปรดของพระราชบิดา รับสั่งว่าเป็นลูกคู่ทุกข์คู่ยาก ตรัสเรียกว่าเจ้าหนู พระเจ้าน้องทั้งหลายเรียกว่าพี่หนู และชาววังเรียกกันว่า เสด็จพระองค์ใหญ่ได้รับความไว้วางพระราชหฤทัยจากพระราชบิดาให้มีหน้าที่ดูแลพระขนิษฐาที่ยังทรงพระเยาว์ เมื่อพระราชบิดาขึ้นครองราชย์ก็ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ สุนทรศักดิกัญญาวดี และเป็นพระเจ้าลูกเธอชั้นพระองค์เจ้า เพียงพระองค์เดียวที่เทียบเท่าพระเจ้าลูกเธอชั้นเจ้าฟ้า ได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นเจ้าต่างกรมที่กรมขุนสุพรรณภาควดี ทั้งยังทรงดำรงตำแหน่งอุปนายิกาสภาอุณาโลมแดง หรือสภากาชาดในเวลาต่อมาร่วมกับเจ้านายฝ่ายในอีกหลายพระองค์ กรมขุนสุพรรณภาควดีสิ้นพระชนม์เมื่อพระชันษา สามสิบหก ปี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เชิญพระศพโดยขบวนรถไฟไปจัดบำเพ็ญพระราชกุศลที่พระราชวังบางปะอิน และเสด็จไปรอรับก่อนหนึ่งวัน จากนั้นเชิญพระศพประดิษฐานเหนือชั้นแว่นฟ้า ในเรือพระที่นั่งศรีประภัชชัย จัดขบวนเรืออย่างขบวนเรือถวายผ้าพระกฐิน ไปยังพระราชวังบางปะอิน ประดิษฐานพระศพณพระที่นั่งกลางสระน้ำไอสวรรค์ทิพยอาสน์ จัดบำเพ็ญพระราชกุศลสามวัน ซึ่งเป็นงานที่ยิ่งใหญ่มาก เป็นที่กล่าวขานกันว่าใครไม่ได้ไปร่วมในงานนี้ ถือได้ว่าเป็นคนนอกสังคมชาววัง จากนั้นจึงพระราชทานเพลิงพระศพที่พระเมรุใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ วัดนิเวศธรรมประวัติ ซึ่งพระองค์ทรงนำมาจากพุทธคยา และปลูกไว้ ในวันคล้ายวันประสูติของพระเจ้าลูกเธอ พระองค์เจ้าศรีวิไลลักษณ์ สุนทรศักดิกัญญาวดี กรมขุนสุพรรณภาควดี พระราชวังนันทอุทยาน ทุกวันนี้รู้จักกันทั่วไปในชื่อสวนอนันต์ เป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือกรุงเทพ อยู่ที่ถนนอิสรภาพ เขตธนบุรี เป็นพระราชวังที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระราชดำริว่าหากพระองค์เสด็จสวรรคตก่อนพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว บรรดาพระราชโอรสพระราชธิดาซึ่งต่างยังเยาว์วัยอาจจะมีปัญหาที่อยู่อาศัย จึงโปรดให้ซื้อสวนราษฎรตั้งแต่ริมคลองมอญด้านเหนือและด้านหลังวัดชิโนรสาราม สร้างพระตำหนักที่ประทับและตำหนักฝ่ายในขึ้นในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย แต่ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปด พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคต จึงได้รื้อพระตำหนักฝ่ายในมาสร้างที่วังท่าพระ และเมื่อเจ้าพระคุณสุยุรวงศ์จะประสูติพระหน่อ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงสร้างตึกใหม่ขึ้นหลังหนึ่งเป็นที่คลอด ต่อมาเมื่อเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์ขึ้นครองราชย์ได้พระราชทานพระตำหนักในนันทอุทยานให้เป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษ โดยมีหมอเคลฟฟาแรน มิชชันนารีอเมริกันเป็นครูสอน และมีคณะกรรมการแปดท่านควบคุมดูแล มีชื่อว่าโรงเรียนนันทอุทยาน นับเป็นโรงเรียนสอนภาษาอังกฤษแห่งแรกของกรุงสยาม ขอบพระคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชมช่อง Sitcase Channel นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อี พี หน้าค่อยเจอกันใหม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ ท่านจะไม่พลาดคดีดังคดีใดที่ดิฉันจะนำมาเสนอนะคะ ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม อาร์ จี ออนไลน์ ขอบคุณมากๆนะคะ อย่าลืมนะคะ ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sitcase Channel กันนะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีนะคะ อี พี หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ